พี่นพ พี่นพไรพี่นพ
เอาที่
มากเนาะ
ม้า
หมดเลยเบียร์กู
3 กิโล พยายามอะไร อันนี้ มาแล้ว
สวัสดีครับผม NOP SKY BLUE นะครับวันนี้เราได้มามีโอกาสตกปลาที่แพ อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับเป็นแพลับๆที่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ ครับชื่อว่าแพลุงป๊อกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้จะเป็นยังไงบ้างจะมีปลาหรือเปล่า เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เรามาถึงที่แพเจ้าของแพเขาก็จะ เอาเรือข้ามไปส่งนะครับ เพราะว่าแพจะอยู่ฝั่งตรงข้าม ที่เราจอดรถนะครับจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
นั่งเรือไปเที่ยว
วันนี้น้ำก็ค่อนข้างเชี่ยวนะครับดูจากน้ำแล้วก็น้ำแดงมากเลย ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองติดตามชมกันนะครับ
เรา
ใช่
เหรอ
เนี่ยขยะเต็มเรา
นี่ก็มันไหล
ขยะเต็มรักเราเลย
เดี๋ยวมันก็ไปหมด
ครับเราก็มาถึงบนแพแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับแพก็อาจจะ ดูไม่ใหม่มากนะครับแต่ก็ใช้ได้นะครับ กับการที่จอดให้เราตกตรงนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นป่านะครับ ป่าชายเลนนะครับ ด้านหน้าแพก็จะเปิดโล่งแบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีตอไม้อะไรอยู่ด้านล่างเลยนะครับ เพราะตั้งแต่ตกมาก็ยังไม่ติดตอนะครับ ส่วนผมก็จะมานั่งตกอยู่ข้างแพนี้นะครับ เพราะแดดมันยังไม่ส่องนะครับแถบนี้
ไอ้คนตัวก่อน
แดดร่มนะครับ
โอ๊ยของหนู
นั่งเล่นไปสักพักหนึ่งก็ปลาตัวแรกก็กัดนะครับ เป็นปลา
ปลามา
ปลาม้าเลย
เห็นไหม
พี่นกปลาม้า
ก็เป็นปลาหางกิ่วนะครับ
ไม่ใช่อันนี้ไงที่สีเหลืองไง
ตัวแรก ไซส์
ก็ปลามาสีเหลืองไง
เล็กๆนะครับ
นี่ไง
ของหนูเล่นคันของหนูเล่น
ครับเราก็มาลงเบ็ดต่อเลยนะครับ
แล้วแหละ
ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ
น่าจะตัวละโลนะ
ปลากินดีมากเลยนะครับ
ตัวแรกพี่นกได้น่าจะเป็นครึ่งโลอ่ะ
สักพักเราก็ได้ปลาม้าขึ้นมาแล้วนะครับ
ถ่ายรูปดิถ่าย
อีกตัวหนึ่ง ไซส์กำลังพอดีนะครับ ไม่ใหญ่มาก
โอ้โหกิ้งคืนด้วยมึงไอ้ที่
เหรอ หลังจากเที่ยงแล้วนะครับ เราก็เริ่มหิวข้าวกันแล้ว เราก็เลยสั่งข้าวจาก เจ้าของแพนะครับ เราสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ให้เจ้าของแพไปซื้อข้าวมาให้เรานะครับ พอถึง ช่วงบ่ายเราก็มาตกกันต่อนะครับ เรายืนเฝ้าเบ็ดไปสักพักก็จะมี ปลาใหญ่เข้ามาโฉบนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะครับ ดึงค่อนข้างแรงนะครับ ก็ได้เป็นปลาม้าประมาณไซส์โลนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายกว่าๆแล้วนะครับ เราก็ได้ปลากันพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกปลาม้า ปลากดนะครับ แล้วก็ได้กุ้งบ้างนิดหน่อยนะครับ ผ่านไปสักพักก็มีปลามากินคันของน้าเมฆนะครับ ปลาค่อนข้างมีไซส์นะครับตัวนี้ ดึงค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นปลาม้านะครับ แต่น่าจะมีไซส์อยู่ครับตัวนี้ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกุ้งเป็นนะครับ ตัวละ2 บาท ที่แพมีขายนะครับ
หมด กินไปหน่อยเดียว
เนี่ยมันต้องดึงอย่างนี้แหละ อันนี้อะไร
หายดีนะมันติดแง่เนี่ย
เออ ไม่งั้นลงไปแล้ว
ลงเลยนะ
ตัวใหญ่
เร็วๆลุ้น
หมุนมาดิ
อย่าไปเล่นกับมันมาก
เออเดี๋ยวหลุดอีกร้องไห้อีก สงสัยยังไง
กระเบน
เป็น ปลาอะไร
ม้าแหละ
น่ากลัวใหญ่นะ
ใหญ่ๆอยู่
น่าจะใหญ่ ยังนะให้มาเล่นก่อน
หายเสีย
ให้มาเล่นก่อน ใหญ่มากเลย
บ้ากระพง
ม้า
หมดเลยเบียร์กู
3 กิโล เองเมเวแบง
เต้ เฮียดีติดแง่พี่นก
ดีว่าติดแพเมื่อกี้อ่ะ
แง่ ถ้าไม่ติดแง่นะเฮียเลย
มึงต้องได้อย่างนี้สิ
เฮ้ยไม่ต้อง เฮ้ยใหญ่ใหญ่
ไหนเลย
เอาให้ กุ้งเหรอวะ กุ้ง
กุ้งไอ้หนู ค่อยๆค่อยๆ ใจเย็น นอนนะ
โอ้ย กุ้งแม่งดึงอย่างกับ
ยังเหมือนปลาม้าเลย
ไอ้เหี้ยดึงยังไรแรงขนาด
ดึงแรงจังวะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่วะ
ไหน
หลุดไปแล้วมั้ง อะไรนะ
มีตัวอยู่
เฮ้ย
ตัวเท่ากับพี่นกตัวแรก
อุ้ยโอ
มา
เกี่ยวทั้งแมงผัด
ตกกุ้งไว้นะพี่เนาะ
กุ้งอะไร
ผมก็กุ้งตกไว้นะ
เราก็กุ้งเลย
เอ้ยมันโฉบเลยว่ะ
โอ้ย
หมัน
มีแต่ปลาม้าว่ะ
ตัวนี้เล็กกว่าตัวตะเม็ก ตะเม็กใหญ่กว่าตัวนี้แหละโลกว่าแล้วตัวนั้นอ่ะ3 โลกว่าเชื่อหนูไหม
ถ่ายไปนะ
ถ่ายอยู่
ถ่ายคลิปแล้ว
โอเค ครับก็หมดเวลา1วันนะครับ ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับ เอามากองรวมๆก็ได้ประมาณนี้นะครับ เป็นปลาม้า ก็ 4-5 ตัวนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวกปลากดนะครับ กุ้งก็ไม่ค่อยได้ตกนะครับ เพราะว่า เรามา ดูอยู่กับปลาอย่างเดียว ครับ วันนี้ก็สนุกมากเลยครับ ยังไงต้องมาซ้ำที่นี่อีกแน่นอนนะครับ แพนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง NOP SKY BLUE ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะมีโอกาสมาตกปลาอะไร ฝากติดตามไว้หน่อยนะครับ